ครับ หัวข้อกลุ่มหกนะครับ ก็คือ การปรับตัวแปรของกลุ่มที่หกเป็น ตัวแปรของ วี แวป นะครับ ก็จะมีการ ตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่าง ทีนี้ในเวอร์ชัน สองศูนย์สี่ นะครับ ได้ทำการ เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนั้นลองดูก่อน ตอนนี้เดี๋ยวผมเอาที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนแล้วนะกัน ก่อนก่อนนะครับ ก็คือกดหมายเลขหนึ่งเนาะ ก็เอา ซิกแซกออก แล้วก็ ก็ไม่ใช่อ่าตัว volume profile ออก แล้วก็แท่งเทียนออก แล้วก็ number ออกด้วยแล้วกัน อ่า ถ้าเราดูตัว วี แวป ตอนนี้ก็คือเราจะเห็นว่า ตัว band ก็จะเด่นขึ้นเนาะจากเดิมที่ดูไม่รู้เรื่อง แล้วก็มีความราบเรียบ ของตัว band มากขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมได้ใส่สมการของ เส้นค่าเฉลี่ยที่เป็น ชนิดแบบ linear linear type ด้วยนะครับ linear type มันก็จะ กรองและให้น้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับ คือการถ่วงน้ำหนักของการ ถ่วงเส้นค่าเฉลี่ยจะจะดีขึ้นนะครับ ในแบบของ linear type แล้วก็ ส่วน ตัว main กลางก็คือ ตัว วี แวป นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราดูทีละคู่นะ คู่บนคู่แรกก็ได้แก่คู่ข้างในสุดเนาะ ก็คือ band ที่หนึ่งเนาะ ก็ band บนกับ band ล่างนะฮะ แล้วก็ band ที่สองคือ band บนกับ band ล่างนะ เพราะฉะนั้นอ่า band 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 ข้างในเนี่ยจะเรียกว่า band ที่หนึ่งนะส่วน band ข้างนอกจะเรียกว่า อ่า band ที่สองนะทีนี้ทีนี้ในเวอร์ชันนี้ก็คือผมได้ใส่ตัวเปอร์เซ็นต์ลงไปนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ ราคา สมมุติว่าเราสนใจประมาณนี้นะ สนใจตรงบริเวณบริเวณนี้เนาะ อ่า แล้วผมติ้งต่างว่า ตัว ราคาได้มาชนกรอบเนี่ยเราจะอ่านค่าได้ทันทีว่า อ่า ราคาได้ อ่าเพิ่มนะฮะเพิ่มแล้วก็ดันดันราคาขึ้นมาจนถึงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามันมาชนกรอบของ band วี แวป นะครับ ทีนี้ band band ตัว band เองอ่ะก็คือ เพียงแค่เอาไว้มองนะว่ามันเป็นกรอบนะฮะว่าเวลาเหวี่ยง ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราพิจารณาคือว่าเดี๋ยวผมขอใส่ ใส่เส้นแบ่งวันเนาะอ่าเส้นแบ่งวันเราก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะฮะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นปกติเราใช้ VWAP ในลักษณะของการ อ่า ราคาถูกหรือแพงนะ อ่าอย่างของวันก่อนของเมื่อวานที่มีข่าวเรื่องของอ่าธนาคารกลางของสหรัฐ อ่า ที่ที่ที่ ทำให้ค่าเงินดอลลาร์ พุ่งขึ้นพอพุ่งขึ้นก็ทำให้ ทองคำ ปรับตัวลดลงอย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะฉะนั้น ตอนที่ เกิดการ กลับตัวตรงบริเวณเนี่ยแล้วมันมาชนเส้นกรอบสีน้ำเงินที่เป็นแบนแบนที่หนึ่งนะฮะ เราจะเห็นเราจะอ่านค่าบริเวณตรงเนี้ย ได้ทันทีก็คือ เวลาเราอ่านนะครับก็คือณสมมตินะตรงแท่งสีแดงเนาะเรามาชนตรงกรอบเนี่ยเราจะอ่านว่า มีความถูก กว่า ค่าของ VWAP ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอะไรครับ อ่าก็ราคาสมมติว่าราคา สมมติราคา VWAP อยู่ตรงนี้ก็คือเราจะอ่านได้ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณ หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดลบไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับอะไรประมาณ ก็ก็ถ้าเกิดพูดง่ายคือเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเมื่อกี้ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่อ๋อ มีการเปลี่ยนแปลงไปอ่าผมต้องพูดเป็นจุดสิเนาะอ่า เดี๋ยวพูดเป็นจุดก็คือ เปลี่ยนแปลงไปหนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเทียบกับตัวเลขอ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมก็ได้คำนวณออกมาเป็นตัวเปอร์เซ็นต์อย่าง แบบแบบที่ว่าเวลาเรามองทันทีเราจะกะได้ค่าว่าตรงจุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับ โอเค แล้วก็ พอตรงนี้ตรงนี้ผมอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับบอกคร่าวๆให้ฟัง ทีนี้ส่วนเทคนิคการเทรดจะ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 ไม่ขอกล่าวนะฮะว่าว่าจะต้องเปิดออเดอร์ buy เพื่อเพื่อ เพื่อมองเป็นของถูกแล้วก็ มันจะได้กลับขึ้นตัวขึ้นไปนะแล้วระยะหวังผลที่จะได้กำไรเท่าไหร่ที่ผมไม่กล่าวถึงนะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่าในวันนี้ก็คือเราจะสอนถึงหัวข้อการปรับ ตัวแปรนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะมีการเซตค่าในลักษณะนี้นะครับ เรามาดูตัวค่าของตัวแปรกันนะฮะก็คือกดหมายเลขหนึ่ง ไอ้กด Ctrl I เนาะแล้วไปในหัวข้อที่หก ในหัวข้อที่หกนะครับ อ่า ตัวแปรตัวแรกก็จะเป็นชื่อของตัว VWAP หนึ่งเนาะแล้วณตอนนี้ผม ตัวแปรที่สองนะครับก็คือ อย่างที่รู้กันก็คือขีดล่างขีดล่างของ VWAP main เนี่ยมันก็คือปุ่มนะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดปุ่มก่อนละกันจะได้เทียบกันนะฮะกดหมายเลขหนึ่งเนาะ ขีดอ่าเมื่อกี้ขีดล่างขีดล่างคือ VWAP main เนาะแล้วก็ ตัวถัดมาที่ที่ไหลลงมาต่อนะฮะก็คือจะเป็น VWAP band หนึ่งนะแล้วก็ VWAP band สอง VWAP band หนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปคือ เส้นสีน้ำเงินคู่นี้กับคู่นี้นะครับนะ ก็คือคู่แรกนะ ที่คู่ข้างในสุดนะแล้ว band สองก็คือคู่ข้างนอกสุดนะฮะซึ่งจะแตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรา จะไปทำการปรับค่าตอนที่อยู่ ในหน้าต่างเมนูนะครับหน้าต่างเมนู Input นะครับ ทีนี้เราจะเข้าหน้าต่างเมนู Input เราก็กด Ctrl I แล้วก็ ดับเบิลคลิกนะฮะ ก็ไปตรงหัวข้อที่หกซึ่งเป็นตัวแปรของ VWAP นะครับ นะเมื่อกี้ถ้าสังเกตดูปุ่มสีเขียวทั้งสามปุ่มจะถูกกดก็หมายถึงว่า อ่า อ่าเราตั้งค่าของเมนู Input เนี่ยจาก จาก false นะครับคือค่าค่า ค่าเริ่มต้นของเขาคืออ่า false นะครับ แล้วเราเปลี่ยนเป็น true ให้หมดเนาะเปลี่ยนเป็น true ให้หมดนะครับเปลี่ยนเป็น true ให้หมดตามนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้ linear เอ่อ ตัวเดียวอ่า ตัวแปรถัดมานะครับก็คือ การ การกรองอ่า การกรองความถี่เอ้ยการการกรองไอ้เส้นเส้น band VWAP เนี่ยผมจะใช้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พูดผิดครับผิด คือคือ การคำนวณ VWAP VWAP เนี่ยจะมีการคำนวณแบบอ่า อ่าให้น้ำหนักราคาปิดการให้น้ำหนักราคาปิดนี่อ่าขอขอกล่าวแบบสั้นๆแล้วกันคือว่ามีการคำนวณแบบอ่า open high แล้วก็ close อ่า open high low แล้วก็ close สองครั้งนะครับคือเอาทั้งสี่ค่า open high close close นะฮะแล้วก็หารหารหารด้วยสี่นะฮะก็เป็น weighted price นะครับ แล้วก็เอาซึ่งมันเป็นการคำนวณแบบเอ่อ เอา weighted price เนี่ย มาคำนวณ เส้นค่าเฉลี่ยของ VWAP นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่ง สูตรของ VWAP เดี๋ยวผมขอพูดสูตรเองนะครับ พูดสูตรพูดสูตรนิดนึงนะฮะ เพราะว่าสูตรมันสั้นครับตัว VWAP เองเนี่ยสมการเขาจะอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ price ที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับ weighted อ่าก็คือตรงนี้ แล้วก็จับพจน์บนนะครับคูณด้วย volume แล้วก็หารด้วย volume นะ แล้วก็จะมาเป็นอ่าเส้น วี แวป ที่ที่เราเห็นหน้าตอนนี้นะครับ เส้น วี แวป ที่เราเห็นหน้าตอนนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ แนะนำก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนมันก็คือเป็นอ่า weighted price ไปนะครับอ่า ตรงนี้มันจะเป็นการถ่วงน้ำหนักอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าของแท่งสุดท้ายให้มีน้ำหนักมากมากมากที่สุดนะครับโอเค อ่าตรงนี้ก็จบละนะครับ เดี๋ยวผมขอ เคลียร์หน้าจอ ส่วน ตัวถัดมานะครับ ตัวถัดมานะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีนิดนึง ตัวถัดมานะครับ ก็คือ วี แวป band ที่หนึ่งนะครับ วี แวป band ที่หนึ่ง เราจะให้ค่า เปอร์เซ็นต์นะครับ band ที่หนึ่งก็คือตรงนี้ คู่แรกเนาะ อันนี้จะเป็น band ที่หนึ่ง ก็คือณตอนนี้เราอยู่ใน time frame ที่ เอช หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ็ม หนึ่ง นะครับ คู่แรกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัว อ่า ตัวแปรทั้งหมดนี้คือตัวแปรชุดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักแรกนี่ก็คือ ของ time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ตัวหลักที่สองก็คือ เอ็ม ห้า นะครับแล้วก็ไล่มาก็จะเป็น เอ็ม สิบห้า แล้วก็ แล้วถัดมาก็จะเป็น เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ ทีนี้เห็นไหมฮะว่า หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือตรงนี้ ตอนนี้ก็คือเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อ่า แล้วก็ อ่า อีกคู่ของมันนะครับ คู่ของมันก็จะเป็นติดลบหนึ่งครับเพราะว่านี่คือหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมขอลบย้อนกลับนิดนึงครับ อ่า แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปจนครบอ่า monthly นะครับ ก็คือ ห้าจุดศูนย์ นะฮะ ห้าจุดศูนย์ ทีนี้ถัดมานะครับ ถัดมา พิจารณาในทำนองเดียวกันนะครับ อ่า จะเห็นว่าสองนะครับ สอง สองตรงนี้ก็คือ ถ้าเราจะปรับค่าให้สำหรับ time frame เอช หนึ่ง เราก็ต้องมาปรับตรงหลักนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะได้ตรงนี้คือสอง แล้วข้างล่างก็จะติดลบสองนะครับ นะครับ ติดลบสอง อ่า ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมอง ขอโทษทีครับ มันมองไม่เห็นเนาะ ติดลบสองคือเส้นนี้นะครับ คือเส้นนี้ ซึ่ง ซึ่งผมไม่ได้ย่อหน้าจอนะ อ่า เดี๋ยวถ้าจะย่อหน้าจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ ขอต้องปิดตรงนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ่าผมขอพูดแบบเร็วๆเนาะจะได้กระชับกระชับนะ อ่าส่วนถ้าเกิดมีปัญหาสอบถามที่หน้าห้องไลน์ได้นะครับ ว่าอยากอยากจะทำความเข้าใจตรงจุดอื่นเพิ่มเติมนะครับ อ่ะเมื่อกี้ที่บอกไปคือเนี่ยตรงนี้ลบสองเพราะฉะนั้น band ที่สองนะครับข้างนอกจะเป็นบวกสองแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลบสอง พูดง่ายๆคือ band band ที่สองนะข้างบนจะเป็น band band up นะฮะ ข้างล่างจะเป็น band down นะ band down ก็คือ ข้างบนกับข้างล่างนะฮะ กลับไปที่ Ctrl I ต่อนะครับ ทีนี้เราเรียนรู้นะครับในหัวข้อที่หก มาอยู่ ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราเรียน band ที่หนึ่งแล้วก็ band ที่สองแบบไปแบบเร็วๆนะฮะทีนี้ ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมดอยู่ตัวแปรทั้งหมดนี้จะมีอยู่เก้า เก้าตัวเลขเนาะเก้าชุดเก้าหลักนะครับเก้าหลักนะเป็นตัวแปรชุดมีทั้งหมดเก้าหลักนะก็ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง จนมาถึง monthly นะครับ ตัวถัดมานะครับ ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวกรองกรอง band band ของ วี แวป นะฮะทั้งสี่เส้นที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยให้มีความละเอียดเอ่อแล้วก็ราบเรียบนะครับ อ่าถ้าถ้าถ้าไม่กรองอ่ะลองดูนะฮะถ้าไม่กรองหน้าหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใส่หมายเลขหนึ่งไปเนาะ อ่าแล้วกดโอเคไปนะครับ อ่าถ้าไม่กรองอ่ะอ่าหน้าตาเขาจะอย่างนี้นะครับหน้าตาเขาจะอย่างนี้นะ อ่ามันก็จะมีความคล้ายคลึงอ่าเส้นเดี๋ยวผมเอา อ่า อันนี้ออกนะจะได้สังเกตได้นะครับ ว่ามัน มันแทบจะเหมือนกันเลยถ้าเกิดเราใช้ ใช้ period เท่ากับหนึ่งนะเมื่อกี้เส้น period เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อนด้วย จะได้สังเกตให้ง่ายนะครับแล้วก็ แล้วก็ Ctrl Y เนาะเส้นแบ่งวันออกเนาะ ก็จะตามนี้นะครับตามนี้ กดหมายเลขสอง จะสังเกตได้ว่า วี แวป กับ band เนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ การที่เรากรองอ่ะมันมันจะดู ผมมองว่ามันมันสวยงามกว่าแล้วก็ มันจะดูรู้เรื่องกว่านะครับเพราะว่าการที่มันขยิกขยักเนี่ยเวลาเวลาเวลาเป็นแท่งเทียนปุ๊บ จะค่อนข้างงงๆนะแต่ถ้าเกิดเรากรองปุ๊บนะกด Ctrl I เนาะเราไปที่ วี แวป band นะครับ วี แวป band ในหัวข้อที่หกนะ เมื่อกี้ปรับค่ามันเป็นหมายเลขหนึ่งนะถ้าเราปรับยี่สิบเอ็ดนะ คือค่าค่า ค่า ค่าเริ่มต้นของของ ของ วี แวป เนี่ยจะเป็นเดี๋ยวผมรีเซ็ตให้ดูนะจะเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับคือค่ายี่สิบเอ็ดนะก็คือมีจำนวนการกรองยี่สิบเอ็ดแท่งเทียนนะ อ่า ผมกลับมาเป็นยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วเรากลับไปดูใหม่ปุ๊บมันก็จะราบเรียบขึ้นนะครับ ใส่ band ไปด้วยนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะราบเรียบขึ้นนะอ่าโอเค อ่า ตัวถัดมานะครับก็ Ctrl I นะครับ Ctrl I แล้วก็ ไปในหัวข้อที่หก เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขเก้านะครับ ก็ font size ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้คือ font name ก็คือ Arial นะชื่อชื่อเขาชื่อ Arial นะ แล้วก็ตัวถัดมาก็เป็นสีของตัวนี้นะสีของผมมาออกให้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับถัดมาก็คือ VWAP line color high เนี่ยจะตรงกับของเวอร์ชัน ก่อนหน้านั้นนะก็คือเป็นสีเขียวกับสีแดง สีเขียวก็คือ แทนลักษณะคือเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถ้ามีแท่งเทียนสีเขียวมากกว่ามันก็จะเซตให้เป็นสีเขียวนะ อ่าแล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดมีแดงแซมเข้ามามันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะในในบริเวณนี้นะถ้าดูตามตามรูปเนาะแล้วก็พอกลับเป็นสีเขียวมันก็เป็นสีเขียวซึ่งสีเขียวก็คือ dark gray แล้วก็ สีจะออกแดงโทนแดงก็คือผมให้เป็นสี purple ก็คือสีม่วงเนาะ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะไม่ไม่ไปทับกับ สีของแท่งเทียนนะฮะก็เลยก็เลยเลือกที่เป็นสีม่วง พูดง่ายๆคือ dark gray กับ purple เนี่ยผมเลือกให้มันเป็นโทนสีมืดนะ โอเค ตัวถัดมาคือเป็น ลายลายของของ VWAP เนี่ยผมให้เป็น solid ก็คือเป็นเส้นที่ไม่เป็น คือก็คือเป็นเส้นทึบเนาะเป็นเส้นทึบนะ แล้วก็ความหนาของเส้นก็คือตอนนี้ให้เลือกเป็นศูนย์นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับถ้าเกิดเราไปปรับค่าตรงนี้นะครับไปปรับค่าตรงนี้ อ่าแล้วก็เลือก เลือกเซตตรงนี้นะครับให้ให้มันแตกต่างเนี่ย มันก็จะเอาค่าตรงนี้ไปใช้มากกว่านะอย่างนะ หรือว่าพูดง่ายๆคือปรับสีของเส้น VWAP จากค่าตรงนี้เลยก็ได้นะถ้าแล้วก็ไม่ต้องมาสนใจตรงนี้ก็ได้นะ อ่าผมไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้เพราะว่า ตัวนี้ ทั้งหกทั้งทั้งแปดค่าเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรมั่งเนาะ อย่างตอนนี้ก็คือเราสนใจในหัวข้อ VWAP ก็จะเป็นหัวข้อที่หมายหมายเลขสามเลขสี่แล้วก็หัวข้อที่ห้าจนถึงหกแปดเนี่ย อ่าจะเป็นเส้นของ band นะ band band ของ VWAP เพราะง่ายๆคือกลุ่มของ band VWAP ก็จะเป็นเส้นตั้งแต่หมายเลขสามจนถึงแปดนะ ซึ่งเขา อ่า ตัวแปรชนิด อ่า VWAP เนี่ยมันมันมันสามารถมาเซตได้โดยตรงตรงนี้เลยนะถ้าเคยใครเคยใช้ อินดี้ตัวอื่นก็จะมีหน้าต่างให้ปรับตรงนี้เป็นมาตรฐานอยู่เผอิญว่า ตัวแปร Indy VWAP เนี่ยเป็น อ่า ผมผมได้เขียนให้ให้เป็นตัวแปรเออ เขาเรียกว่าอะไร อ่าได้มาใช้ตัวแปรตรงนี้นะได้มาใช้ตัวแปรตรงนี้ เพราะฉะนั้นการปรับ แต่งอะไรก็จะค่อนข้างสะดวกนะในบางบางบาง มันจะค่อนข้างง่ายกว่านะถ้าเกิดใครถนัดตรงปรับตรงนี้นะครับ โอเค ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ดี อาร์ กับ เอ เอช อาร์ ซึ่งซึ่งมันจะอยู่ต้องมาปรับตรงนี้นะครับ ถึงจะเห็นมัน ก็คือ Monitor View คือผมเอาค่า เอ ดี อาร์ กับค่า เอ เอช อาร์ เนี่ย อ่าไป ไปแสดงผลอยู่ในในในส่วนของ Monitor Info View นะฮะ หรืออยู่ในส่วนของตารางนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า เอ ดี อาร์ เอ เอช อาร์ มันต้องมองจากตรงไหน นี่ครับ เอ เอช อาร์ กับ เอ ดี อาร์ ซึ่งทฤษฎีบทอ่าเป็น การใช้งานพื้นฐานผมไม่ขอ พูดถึงนะ ถ้าใครอยากทราบก็ต้องถามผมหน้าห้องเอานะ แล้วก็ ถ้าถ้าเกิดอยากเห็น เอ ดี อาร์ เอ เอช อาร์ ในของข้อมูลตารางเองก็ตรงนี้ก็มีนะแล้วก็ ทุกๆ ครั้งที่ใครอยากจะเช็ค save ตารางเก็บไว้ก็จะมีวันที่ระบุไว้ให้ นะ save เก็บไว้นะ save save รูป save อะไรเก็บทิ้งไว้เพื่อเป็นประวัติส่วนตัวก็ได้นะเผื่อจะได้เอามาดูย้อนหลังๆ แล้วก็มีการ บันทึกไว้ด้วยนะว่ายกตัวอย่างเช่น เอ เอช อาร์ ค่านี้นะฮะตอนเวลานี้วันนี้ เคยเท่าเคยค่าเท่านี้นะแล้วก็ save เก็บไว้เก็บไว้อะไรเงี้ย เป็นข้อมูลย้อนหลังอะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากจะเอาไว้อ้างอิงเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือจบแล้วในหัวข้อตัวแปรข้อข้อที่หก ก็ ซึ่ง ซึ่งก็เรียกได้ว่า ทำให้สะดวกขึ้นแล้วก็น่าใช้ขึ้นกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ แล้วก็ตอนนี้คือพูดง่ายๆคือตัวหอ ตรงเนี้ยผมทำเป็นแบบ multi time frame นะ เดี๋ยวเราจะลองมา ใช้งานในแต่ละ time frame นะว่าว่าเราจะสังเกตเห็นว่า ถ้า เรา เดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็นถูกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมัน multi time frame นะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ใช้ให้ให้ดูคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ ก็มีเท่านี้ที่จะปรับนะครับอ่าโอเค ปึ๊บนะครับ สมมติว่าผมไปดู time frame เอ็ม หนึ่ง เนาะ ผมได้ให้น้ำหนักของ อ่าเดี๋ยว สมมติขยายเต็มหน้าจอ จะสังเกตเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของทองคำเนี่ยกว่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่าเอ่อค่อนข้างจะ กว้างนะฮะแต่เรามาดูใน time frame นี้เนาะ อ่ากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้อง วิ่งขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จุดเนาะแล้วเราถ้าเกิดเราดู ย่อลงมาอีก นะ ก็ ก็ศูนย์จุดหนึ่งถือจะจะถือว่าน้อยก็ได้เนาะกว่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองใส่กรอบชั่วโมงลงไปนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูนะ อ่าถ้าถ้าเราเห็น ใน เอช หนึ่ง เนาะ ซึ่งมันมันมีอยู่แค่นี้นะฮะตอนนี้คือสามแท่งเทียนเนี่ย มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ลองคิดดูว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ วี แวป ที่ที่ ที่มันแบน วี แวป มันมันเปลี่ยนแปลงนะฮะ มันแค่แค่ร้อยหกสิบกว่าร้อยหกสิบกว่าจุดก็คือเดี๋ยวตอนที่ผมวัด เนี่ยร้อยหกสิบจุดเนี่ยที่ผม อ่ะเนี่ยร้อยหกสิบแปดจุดนะฮะมันแค่นี้เองนะแต่ถ้าเกิดเราไปดูในใน เอ็ม หนึ่ง อ่าเราจะเห็นว่าอ่า จุดตรงนี้มาถึงตรงเนี้ยที่เมื่อกี้ว่าร้อยหกสิบจุดนะเห็นไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ เราดูดูในภาพเล็ก เราก็จะเห็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะ ใหญ่นะฮะแต่ถ้าไปเทียบสเกลใน M H เอ่อ Daily เนี่ยจะคนละเรื่องนะฮะเอ้ยไม่ใช่ที่ เอช หนึ่ง นะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ใน เอช หนึ่ง เนาะเราก็จะคนละเรื่องเลยนะมา อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น time frame ถัดไปนะซึ่งตรงตรงจุดนี้นะฮะถ้าเกิดเราขยายเต็มจอเราเราย่อลงมานิดนึงนะอ่าเราจะเห็นได้ว่า ตัว band เองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเปอร์เซ็นต์ ให้ ให้โดยอัตโนมัตินะฮะเพราะว่าเราได้ทำการกำหนดตัวโปรแกรมนะฮะ ในหัวในหัวข้อที่หกเนาะ หก ในหัวข้อที่หก อ่าหัวข้อที่หกนะตัวแปร เปอร์เซ็นต์อันที่สองนะฮะ band แรก band แรกก็คือบวกสองกับลบสองนะฮะ ก็คือตัวนี้ เนาะ คุณต้องมาทำการปรับตรงนี้นะฮะอยากจะเปลี่ยนแปลงค่านะฮะ อ่าแล้วก็ บวกสี่กับลบสี่ ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงค่าของ band ที่สองนะของ band ที่สองคือ band กรอบนอกเลยเนาะก็ต้อง ก็คือตัวเลขนี้นะ คือเดี๋ยว วี แวป เขาจะใส่เครื่องหมายติดลบ ตรงข้างล่างให้เองนะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นบวกนะ ตรงนี้เป็นที่รู้กันนะครับแล้วก็ทีเนี้ยมันบวก มันบวกอ้างอิงจากอะไรก็อ้างอิงจากศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือตรงนี้ซึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือ อ้างมาจากไหนก็อ้างมาจากเส้นนี้นะครับเส้นเส้นเนี่ยแล้วก็เราก็เห็นเห็นจุดสีขาวๆนี้เนาะ แล้วมันก็จะมาหาวิ่ง <coughs> วิ่งมาอ้างอิงกับตัว เส้น วี แวป ตรงกลาง ส่วนอันอื่นก็เหมือนกันครับก็คือวิ่งมาจนถึง band band ที่หนึ่งเนาะแล้วก็เนี่ยจะเป็น band ที่สองนะไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆเนาะ วิธีการมองก็คือจะมองอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างตอนเนี้ยเดี๋ยวผมลองอ่านให้ดู เวลาคุณพิจารณานะพิจารณาการอ่านค่าของ วี แวป นะตอนนี้คือราคาได้แพงกว่า วี แวป วี แวป คือราคาต้นทุนของ ของณ อ่าเวลานี้ก็คือก็คือ บ่ายโมงห้าสิบห้านาที ราคาได้แพงกว่า วี แวป ทีเนี้ยแพงแพงไปในกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่าตอนเนี้ยมันยังไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะมอง มองว่าแพงไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าไม่ถึงเออไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งจะเป็นการอ่านที่ง่ายๆซึ่ง อ่า ถ้าเกิดมันแพงจริง ๆ แล้วหน้าสวนลงมานะ คือ sell สวนลงมา มันควรจะอยู่ประมาณ มากประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดใคร ดูตรงจุดนี้ก็ได้นะ ถ้าถ้าถ้าเรา sell ตรงจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดได้เปรียบเดี๋ยวผมใส่กรอบ กรอบของ candlestick ลงไปแล้วคุณจะเห็นว่า มันใช่หรือเปล่าเห็นไหม ตอนที่มันอยู่บริเวณเนี้ยแล้วเรา sell ลงมา sell ลงมา เราก็จะได้เปรียบ ถ้าเกิดเราถือต่อเนี่ยมันก็จะมาถึงจุดนี้นะ อ่าถึงจุดนี้ เพราะว่าตอนต้นชั่วโมงของอ่าชั่วโมง ตอนต้นชั่วโมงของ ของตอนเก้าโมงเนี่ย อ่าตัว VWAP ต้นทุนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นราคา เฉลี่ยของของ VWAP เนาะ ที่ถ่วงน้ำหนักด้วย volume นะ นะพอมาถึงตรงจุดนี้ตรงจุดนี้ก็ยังแพงกว่า แล้วมันไปแตะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าแพงในระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นตอนเก้าโมงเช้าด้วยเก้าโมงเช้า แพงบวก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าแพงนะครับถ้าเรา เรารอจังหวะให้มีการกลับตัวของ price action แล้วเราถือนะครับ เราก็จะมีช่วงที่ อ่าสามารถออกและทำกำไรได้ ยกตัวอย่างเช่นกันตรงบริเวณนี้ฮะอะไรทำนองนี้นะครับ นี่คือเทคนิคการใช้งานแบบง่ายๆนะ ต้องลองไปฝึกใช้ใช้ดูเอาเองนะครับ หรือหรือหรือว่าถ้าเกิดผมว่างก็อาจจะ อธิบายให้ฟังนะวิธีการใช้งานอย่าง ด้านอื่นนะฮะด้านอื่น ทีนี้เราลองมาดู time frame ถัดมาฮะอย่างเช่น time frame เอ็ม สิบห้า แล้วเรามาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้น อ่าเมื่อกี้ผมทำการขยับสามเหลี่ยมนะเพื่อเพื่อเพื่อจะเห็นอยากให้เห็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มเอ่ออย่างชัดเจนเนาะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของบวกสี่กับบวกแปดนะวิธีการปรับก็อย่าลืมนะกด Ctrl I อันนี้ผมพูดซ้ำให้ฟังนะจะได้จำกันได้นะ อ่า ก็กด Ctrl I นะฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้เนาะแล้วเกิดหน้าต่างของ หน้าต่างแถบเมนูนะแล้วก็เลื่อนลงมาหัวข้อที่หกนะครับ แล้วอยากจะปรับตัวนี้ใช่ไหมอยากจะปรับตัวนี้เราก็มานี่ แล้วตัวนี้หลักที่สามนี่ก็คือของ time frame เอ็ม สิบห้า นะ แล้วก็ band ที่สองนะ band ที่สอง ศูนย์จุดแปด ก็คือเนี่ยหลักของหลักที่สามของ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ นะแต่ก็ทำการปรับแต่งได้ละนะ เดี๋ยวผมจะทำการ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่า จะได้เร็วขึ้นเนาะอ่า ครับ ก็เห็นไหมฮะ แล้วก็ time frame ต่อไปก็จะ อ่ามีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วเรา ดู เอช หนึ่ง time frame ก็ เอ้ยไม่ใช่ ใน time frame เอช หนึ่ง ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ เอช สี่ เนาะ แล้วก็ daily ซึ่งซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็ week หนึ่งนะครับ weekly นะครับ แล้วก็ monthly เนาะอ่า อ่า อันนี้อันนี้ไม่ใช่ ตัวลูกศรสีแดงนี่ไม่ใช่ ตัวอินดี้เป็นตัวว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะลบออกก่อนปึ๊บอ่าอ่าเอาหายไปละนะครับ ก็คือมัน ที่อยู่ค้างก่อนหน้านั้นนะโอเคครับ ตัวจริงๆแล้วของ VWAP ก็จะมีประมาณนี้นะ อ่าเห็นไหมฮะถ้าเกิดผม ทาบทาบ ทาบเพื่ออ้างอิงในของแต่ละแบรนด์ก็จะประมาณนี้นะ ก็ จะดู ราบเรียบขึ้นในของแต่ละแบรนด์นะฮะแล้วก็ ความจริงเวลาเราใช้แบรนด์นะฮะเราจะใช้อยู่ตรงช่วงข้างหน้านะ แต่เวลาเราดูย้อนไปข้างหลังมันจะอ้างอิงได้ว่าตรงนี้เคยแพงเท่าไหร่อะไรเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะ อ่าในของมันลี่ของเดือนนี้เนาะเดือนเดือนที่เท่าไหร่ เดือนนี้เดือนเดือนเดือนเก้า เดือนเก้าเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามเดือนสามนะฮะ อ่าตัวทองคำเคยตกมาถึง อ่า ลบห้าเปอร์เซ็นต์ลบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะจากตรงนี้เนาะ เอ้ยจากต้องอ่านจากตรงนี้เนี่ยจากตรงกลางๆเนี่ย ตกลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคครับก็ขอจบในหัวข้อที่หก การปรับค่าในหัวข้อที่หกของ VWAP นะครับ ครับสวัสดีครับ